สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น เอ็ม ยู ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ พบกับรายการโภชนาการออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุย กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนิพรรณบุตรยี่ในเรื่องของสาหร่ายนะคะ ว่า โดยเฉพาะสาหร่ายที่เด็กๆกินหรือว่าวางขายหน้าโรงเรียนเป็นซองๆเนี่ย จะมีความปลอดภัยแค่ไหนหรือว่ากินแล้วได้ประโยชน์ไหมนะคะ ก็อาจารย์ชนิพรรณบุตรยี่มาอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์คะสาหร่ายเนี่ยนะคะที่ ที่ดิฉันเห็นนะคะบ่อยๆแล้วก็คิดว่าหลายๆท่านก็คงคุ้นเคยก็คือสาหร่ายที่เป็นซองๆขายตามห้างสรรพสินค้าหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
หน้าโรงเรียนที่เด็กๆชอบเอามากินเล่นนะคะ
ค่ะ
กับอีกชนิดหนึ่งคือสาหร่ายที่เรามาใส่แกงจืด นะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามันเหมือนกันหรือยังไงคะ
อ่าค่ะคือคือถ้าถ้าที่คุณสุริพรพูดถึงอันเนี้ยนะคะทั้งสองอันเนี้ยจริงๆมันเป็นสาหร่ายที่เรียกว่าสายพันธุ์เดียวกันเป็นสาหร่าย
อ๋อ
สีแดงที่เรียกว่าโนริเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าค่ะ
อ๋อ เป็นสาหร่ายน้ำจืดหรือน้ำเค็มคะเนี่ยอ๋อค่ะมาจากทะเลค่ะ
เป็นน้ำเค็มอันนี้เป็นสาหร่ายทะเลค่ะเป็นสาหร่ายทะเลหรือว่าน้ำน้ำเค็มเพียงแต่ว่าถ้าเป็นซอง
ค่ะ
เป็นห่อๆอันนั้นเนี่ยเขาจะมีการเอามาปรุงรส นะคะก็คือเอาโนริเนี่ยมาเป็นสาหร่ายสีแดงเนี่ยเอามาปรุงรสเช่นอาจจะเติมเกลือเติมซอสถั่วเหลืองใช่ไหมคะบางทีก็จะมีเติมอะไรที่ปรุงแต่งรสชาติเข้าไปด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ให้มัน หอมน่าทาน อืม
แต่ถ้าเป็นที่เรียกว่าจีฉ่ายที่เอามาประกอบอาหารเนี่ย
ใส่แกงจืดได้เหรอฮะ
ใส่แกงจืดอันนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีการปรุงแต่งนะคะแต่มันก็ต้องระวังเรื่องความสะอาดนิดนึง
ฮะ อืม ค่ะ
บางทีมันก็จะยังมีผงมีกรวดมีอะไรปนมาใช่
มีเศษหินเศษทรายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นชนิดเดียวกันค่ะ
ค่ะแล้วในในสาหร่ายเอ่อที่ที่เด็กทานนะนะคะก็ก็คือที่เป็นในรูปของที่เด็กทานเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเวลาถ้าลูกหลานจะซื้อมาทานเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์ ให้ทานไหมคะ
อ๋อค่ะเออคือคือตอนนั้นที่เราเคยทำศึกษาวิจัยอ่ะต้องต้องเรียนก่อนว่าคือตอนนั้นเราเราทำไว้เอ่อนานพอสมควรตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่มีเอ่อสาหร่ายปรุงรส ที่มันเป็นยี่ห้อดังๆอย่างทุกวันเนี้ยนะคะแต่จะเป็นลักษณะที่จะขายกันมากที่ทางใต้อ่ะ
อ๋อค่ะ เหมือนเหมือนกับ
ที่จะเป็นซองเล็กๆใช่เอาเข้ามาแล้วก็มาขายตามตลาดนัดตามอะไรอย่างเงี้ย
ของหนีภาษีเข้ามา ค่ะ ค่ะ
เอ่อคือเราทำศึกษาวิจัยไว้ตอนนั้นนะคะแล้วเราก็มาดูวิเคราะห์คุณค่าทางทางโภชนาการของสาหร่ายเอาจีฉายมาเปรียบเทียบกับสาหร่ายที่ไปผ่านการปรุงรส
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำไว้หลายยี่ห้อเหมือนกันตอนนั้นพวกสาหร่ายปรุงรสเนี่ย เราเราก็จะเจอว่าถ้าถ้ามองในแง่ของคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากทะเลเนี่ยสาหร่ายเนี่ยเอ่อเป็นแหล่งของโปรตีนที่มาจากพืชเพราะนั้นมันเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันสำหรับโปรตีนนะนะคะ
อืม ค่ะ ก็แสดงว่ามีโปรตีนพอสมควรทีเดียวค่ะ
ใช่ อ่าใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของไอโอดีนด้วยที่เป็นข้อเด่นชัด
ค่ะ
มากๆอะนะคะเพราะว่าถ้าเราลองดูเอ่อตอนนั้นเนี่ยเราลองดูว่าถ้าในขนาดการบริโภคเนี่ยประมาณสักหนึ่งในสี่แผ่นอย่างจีฉ่ายเนี่ยเรานึกถึงถ้าในในหนึ่งแผ่นเนี่ยเอามาทำทานกันทั้งครอบครัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นหนึ่งคนเนี่ยจะได้รับประมาณสักหนึ่งในสี่แผ่นเนี่ย
ค่ะ
ของของขนาดที่ประมาณที่ขายกันอยู่แผ่นกลมๆใหญ่ๆใช่ค่ะ
แผ่นกลมๆที่ขายกันอยู่ค่ะค่ะ
พบว่าสามารถที่จะได้รับไอโอดีนเนี่ยเท่ากับร้อยเปอร์เซ็นต์ของความต้องการต่อวันเพราะนั่นก็คือเป็นแหล่งที่ดีของไอโอดีนใช่ค่ะ
โอ้เยอะขนาดนั้น ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งของโปรตีน แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะมีใยอาหารอยู่สูงพอสมควร
อืม
แล้วก็ไขมันต่ำ
อ๋อค่ะ
บางคนก็เลยบอกว่าโอ้งั้นสาหร่ายเป็นอาหารลดน้ำหนัก มันเอ๊ะสำหรับเด็กอ้วนนี่ดีก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
คือถามว่าทีนี้พอมาเป็นขนมนะคะ ทีนี้พอมาเป็นขนมที่เด็กๆซื้อทานเนี่ย ก็คือคุณค่าของโปรตีนกับไอโอดีนมันก็ยังคงอยู่อะนะคะใยอาหารก็ยังได้อยู่
ค่ะ แต่อาจารย์นั้นอันอันนี้ที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นโปรตีนจากพืชนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ก็คือ ทีนี้คุณการดูดซึมการนำไปใช้ของร่างกายเนี่ยมันเหมือนกับเราเนื้อสัตว์หรือไข่หรือนมได้ไหมอัน
มันอาจจะสู้เนื้อสัตว์ไม่ได้ ใช่ใช่ค่ะคือมันอาจจะสู้ไม่สู้ไม่ได้แต่มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยเอ่อแหล่งโปรตีนที่เขาจะได้จาก เอ่อจากโปรตีนแหล่งโปรตีนเนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัดทีนี้บางทีเขาก็จะเอาแหล่งโปรตีนจากถั่วถั่วเองเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นโปรตีนที่สมบูรณ์แบบเหมือนกันมันก็จะยังขาดกรดอะมิโนบางตัว
อืม ค่ะ
ในกรณีของสาหร่ายก็จะจะเหมือนกันแต่ก็ยังเป็นทางเลือกของเขาได้เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอมาเป็นขนมเนี่ยเออนอกจากได้ไอโอดีนได้โปรตีนได้ใยอาหารแล้วเนี่ยแต่สิ่งที่แถมมาด้วยเนี่ย มันจะได้โซเดียมเพิ่มขึ้น
อ๋อเพราะว่ามีการปรุงรส
ใช่มีการปรุงรสนะคะหรือว่าบางทีก็จะมีการเติมไอ้พวกเราเราตอนนั้นที่เราวิเคราะห์ออกมาเราก็จะเจอไอ้พวกโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสด้วยใช่ใช่ค่ะนะคะตอนนั้นเราก็ทำอยู่อยู่หลายผลิตภัณฑ์อยู่แต่อย่างที่บอกมันจะเป็นซองเล็กๆที่ตอนนั้นเหมือนกับยังมีการนำเข้ามาอย่างไม่ค่อยถูกต้องนะคะแต่พอตอนรุ่นหลังๆเนี่ยที่เริ่มมีมีผลิตภัณฑ์ที่มาเอ่อเป็นเป็นนำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็มาติดยี่ห้อขายในซูเปอร์มาร์เก็ตในอะไรเนี่ย
อ๋อพวกผงชูรสค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเราก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทำทำวิเคราะห์อีกทีนะคะ
ค่ะ
แต่นั่นหมายถึงว่าถ้าไม่ผ่านกระบวนการทอดนะคะถ้าเป็นอบธรรมดาเนี่ยไขมันมันก็จะไม่สูงแต่ถ้ามาทอดเนี่ยมันอาจจะเพิ่มไขมันขึ้นมาใช่ค่ะค่ะ
ทอดก็เพิ่มไขมัน ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบางทีเนี่ยเด็กๆซื้อนะคะ
ค่ะ
ซองหนึ่งสองบาทนะคะแล้วก็ซื้อแล้วทานทีสิบซองเนี่ยเล็กๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมากเกินไปหรือเปล่าคะหรือว่าเออมันจะ
ตอนนั้นที่เราเราเคยสัมภาษณ์เด็กอะนะคะเราดูปริมาณการบริโภคนะคะว่า
ให้คุณค่าค่ะ ค่ะส่วนใหญ่
ถ้าถ้าสิบซองเล็กๆเนี่ยบางคนกินเยอะจริงๆอย่างที่บอกสิบซองเล็กนะคะแล้วเราก็เฉลี่ยออกมาว่าดูแล้วว่าปริมาณการบริโภคเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ
อ่าค่ะ ส่วนใหญ่ที่ผลออกมาจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อ ก็คือพอดีตอนนั้นพอดีตอนนั้นจำข้อมูลได้ไม่ใช่เพราะขนาดมันจะมีหลายขนาดด้วยค่ะมันจะมีสี่เหลี่ยมที่
ค่ะ